แพน
มา
อะไรนะคะ
ทำไมต้องยิ้มจิกกล้องคะพี่แพ้นะ เช้าๆถ้าแพนสวยมากเนี่ยพี่ต้องไปข้างซ้ายไกลๆเลยนะ
ไม่ จะเรียกว่าสวยมากวันนี้ขนตายังไม่มีเลยดูสิคะ
ครับ เดี๋ยวขนาดไม่มีเจ๊ขนาดไม่มียังดีเลย
พยายามจะเบิ่งตาอยู่ โอ้ขอบคุณค่ะพี่โบแหม
เจ๊ต้องถักเปียมาสู้แล้วแหละครั้งหน้าปกติเจ๊ถักเปียนะอาทิตย์นี้
โอ้ย โอเค
แล้วจริงเหรออ๋อใช่พี่
จริงๆอาทิตย์นี้ถักเปีย
เดี๋ยวนี้จะถักเปีย
มันจะมี3 เส้นข้างบน
ใช่
บางวันบางวัน
บางวัน
น้องมะลิสามจุกไง
อ่ะวันนี้เราพูดคุยเรื่องอะไรฮะคุณโบ
วันนี้จะมาพูดคุยนะฮะกับ Active Hashtag ร้อนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันแม่นี่แหละ
ใช่เพราะว่าอยู่ในช่วงเทศกาลวันแม่พอดีเราก็
ใช่
ใช่แล้วครับ
จะพยายามหาแฮชแท็กอะไรที่แบบลูกๆแฮชแท็กกันเยอะ
ใช่แล้วตอนนี้เป็นอะไรเยอะๆครับแพน
นะคะ แฮชแท็กว่าแม่ไม่รู้ตัวค่ะ
อุ้ยอะไรอะแม่ไม่รู้ตัวคืออะไรอะ
แม่ไม่รู้ตัวก็เหมือนกับบางทีคุณแม่เนี่ยชอบมาว่ามาบ่นเราว่าเนี่ยโบทำไมขับรถเร็วทำไมกินข้าวแบบไม่เป็นเวลาแต่สุดท้ายคุณแม่เป็นเองเหมือนทุกอย่าง
คือบางทีคุณแม่จะไม่รู้ไง
คือ เขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็น
ใช่เพราะว่า
แสดงว่าอันนี้เป็นแฮชแท็กที่แอบย้อนกลับแม่เบาๆใช่ไหม
คือบางทีคุณแม่จะไม่รู้เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกๆเนี่ยเป็นยังไงก็คือได้มาจากคุณแม่นี่แหละ
เซลเล่นๆขำๆใช่
นะฮะเราก็เลย
เพราะนั่นคือเบ้าหลอมของเรานะฮะ
เบาหรอ
มีประเด็นไง
จริง
ประเด็นนะฮะเป็นเหมือนสุภาษิตนะฮะ
ครับ
ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่
อืม
ก็เหมือนเวลาที่ผู้ชายเนี่ยจะพี่นานะฮะ
ค่ะ
ครับ
พี่นาผู้หญิงสักคนหนึ่ง
เอาพี่นา
พี่นาผู้หญิงสักคนหนึ่งที่จะมาเป็นเมียเรานะฮะเมียเราใช้คำว่าเมียเรา
ค่ะ อู้ตายแล้วพี่บอกคุณจะพูดคำนั้น
ผิดผีค่ะ
เป็นภรรยาของเรานะฮะเราก็ต้องไปดูที่คุณแม่
ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณแม่เป็นไงคุณลูกก็เป็นอย่างนั้น
อันนี้จริงส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ
โบพี่นามาพี่นามา
โบกับพี่นาว่าเป็นเหมือนแต่ว่าก่อนที่มาถึงโบเนี่ยมาที่น้องแพนก่อนดีกว่าแล้วค่อยๆไล่กันไปค่อยๆไล่กันไปเพราะว่า
อะไรอ่ะ ไล่เลียง
ถ้าอย่างน้องแพนอย่างแรกที่ผมว่าเหมือนเลยอันนี้คนอื่นไม่ต้องบอกคือรูปร่างหน้าตา
หน้าตา
เนื้อคล้ายมาก
คุณ แพนกับคุณแม่
ใช่
ค่ะ
ก็ล่าสุดอย่างเมื่อคืนนี้ที่ไปซุปตาพาทัวร์มาไงไปเปิดอัลบั้มรูปสมัยสาวๆนี่มันรูปแพนชัดๆอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ตอนเวลาแพนกลับไปดูรูปแม่ตอนเด็กแพนก็ยังตกใจเหมือนกันว่า
รู้สึกเองว่าเหมือนใช่ป่ะ
เอ้ยเหมือนเราจังเลย
เหมือนมากอ่ะ
ใช่ลูกยังคิดว่าเหมือนเลย
อ่ะเพียงแต่ว่าแม่ผมสั้นเราก็แบบ
นี่ถ้าแม่ทำผมทรงนี้นะพี่
ใช่
ถ้าแม่ผมยาวใช่
ทักผิดนะฮะ
ครับผม
ไหมคะจริงๆเป็นแม่เลย
สวัสดีค่ะแพน
แล้วเกิดวันไหนแพนไม่ว่างศุกร์หน้าอาจจะเป็นคุณแม่มานั่งตรงนี้ก็ได้นะฮะ
และแม่ทำได้จริงๆคือหมายถึงว่าแพนว่าคืออาชีพที่เราทำทุกวันนี้จริงๆแม่เคยบอกตลอดว่ามัน
ครับ
ว่า
ความฝันเหรอฮะ
เป็นความใฝ่ฝัน
อ๋
เป็นสิ่งที่แบบ
อ๋อ
อ
แม่คือเคยอยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แพนก็เลยได้สานต่อ
เป็นนักกีฬาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงภาพนักกีฬาของน้องแพน
แต่แม่บอกว่าแม่เหมือนกับตอนเด็กๆไม่ได้รับการ support ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะพอตัวเองมีลูกก็เลยแบบให้ทุกอย่างมาที่ลูกหมด
ครับ โหดีจังเลย
ส่งไปที่ลูกหมดเลย
ส่งมาที่ลูกหมดเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่แบบ
ครับ
ก็จะลงมาที่ลูกหมดเลยอะไรเงี้ย
ครับผม
อืม
ค่ะ
แต่ก็ดีนะเพราะว่าคุณแม่แพนน่ารักมากคือส่งเสริมทุกอย่างที่น้องแพนชอบไงคือไม่ได้ยัดเยียดนะใช่ไหม
แต่เราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่แม่คิดว่าอยากให้เราทำมันเป็นสิ่งที่ดีไงพี่โบเราก็
ครับ
ทำด้วยความรักและความเต็มใจ
อยากรู้ว่า นิสัยส่วนไหนบ้างที่แบบแพนได้รับมาจากคุณแม่
ครับ
แพนว่าความเร็วปิดปาดอะพี่เอก
ความเร็วคือ
ความเร็วคือ
เป็นคนกระฉับกระเฉง
รับงานไม่
เป็นคนแบบเป็นคน active
ข้าสาวเช รับงานนี้ไปอีกงานหนึ่งอีกงานอีกงานอีกงานหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าไม่ใช่เพราะแม่ทำแบบนี้ไม่ได้จริงๆเพราะบางทีแพนยังมีความแบบเหนื่อยอ่ะคือบางทีเราก็จะแบบว่าเอ้ยอันนี้โอเคได้อันนี้รอก่อนได้นี้แต่แม่จะเร็วมากคืออันนี้ต้องทำอันนี้ควรทำอันนี้ต้องไปคือวันหนึ่งประมาณแบบ
5 นาที10 นาที ครับ ครับ ต้องเสร็จเลย
4-5 ที่
โห
ก็คือคละกันนี่แหละพี่โบ
ครับ
คุณแม่จัดการให้ทุกอย่างลงตัวหมด
งาน คุณใช่คุณแม่ก็จะเป็นแบบคน manage ให้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแพนว่าสิ่งเหล่านี้เราก็ซึมซับจากเขามา
อืมอืม ครับ
อืม
ไงพี่เอกให้เราแบบมีระบบการจัดการต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องคิดว่าทุกอย่างทำได้
อุ้ย
ไม่มีคำว่าไม่
คุณแม่หน่อยอ่ะ ฉันน่ะเหมือนแม่หน่อย
เออจริงๆจริงๆ
อ๋อเป็นคน
<laughs> ฉันเหมือนแม่หน่อย
เพราะพี่เอกก็น่าจะเหมือน
active ใช่ไหม
ฉันแบบ
แพนนี่จะเหนื่อยลงอาจจะเหมือนพ่อคือพ่อเขาจะเป็นคนนิ่งๆไงคะ
จริง ครับ
ค่ะ
แต่แม่จะเป็นคนแบบปิดปาดอ่ะ
active ทุกอย่าง
อืม
จะเป็นคนแบบ hyper นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตลอดเวลา เพราะวันที่ไปถ่ายเนี่ยคุณแม่ทำอาหารพูดคุยกับบุโกะสู้ได้ทุ
ใช่
โอ
กอย่างสู้อาจารย์เป็นหนึ่งก็ได้ได้หมดทุกอย่างเจ๋งมากเลยคุณแม่
้ อย่างตอนที่คุณแม่แม่หน่อยเลี้ยงแพนมานี้เลี้ยงแบบไหนมีตีไหมหรือมีดุไหม
ค่ะ
เออเออ
หรือว่า
ไม่ตีค่ะแต่ว่าถ้าดุนี่ต้องเป็นเรื่องแบบ
ครับ
ต้องหนักจริง
หนักๆอะเรื่องที่ลูกดื้อแล้วแบบเอาไม่อยู่อะพี่เอก
เออ
ครับ
อืมอืม
จะต้องมาคุยกันแล้วก็บอกว่าแบบเรื่องนี้ไม่ได้คือแบบขึ้นเสียงแล้วอะไร
อ่าอ่าอ่า
นั่นหมายถึงว่าถ้าเรียกคุยแบบว่าต้องหนักจริงๆ
เงี้ยเรื่องนี้ไม่ได้แล้วนะ เออเราก็
พอถ้าขึ้นเสียงแล้วปุ๊บแพนยังไงตอนเด็กๆนิ่ง
นิ่งแพนก็จะเงียบแล้วแพนก็จะแบบ
ดูแพนน่าจะเป็นคนดื้อเงียบเหมือนกันนะจริงๆแล้วอะ
แม่บอก
ใช่ไหม
แม่บอกเลยว่าแพนอ่ะดื้อเงียบ
คือเหมือนฟังไม่เถียงแต่ว่าเหมือนฟังแต่ก็แบบ
ไม่เถียง
แต่ก็จะมีความอันนั้นข้างในว่าแบบ
อืม
ต้านอยู่ข้างในใช่ไหม
เชื่อไม่เชื่อเชื่อไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย
เชื่อไม่เชื่อแต่ก็จะเงียบไป
อ่า
แต่ก็จะเงียบก็
ก่อน
ไม่เถียงแต่ไม่ทำไง
จะ ไม่เถียงไม่ปะทะ
ครับ
เอางี้ดีกว่าเราฟังแพนมาแล้ว
ครับ
เราฟังคุณแม่บ้างดีกว่า
เอ้ย
แม่มา
อ่ะเพราะฉะนั้น
เรามาฟังคุณแม่หน่อยเชิญคุณแม่หน่อยบอกเราเลยค่ะเดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
อุ้ยตายแม่ตอนไหนเนี่ย โอ้แต่ละ
ของแพนเนี่ยนะคะก็ตัวแม่เลยทีเดียวค่ะหลายครั้งที่เราต้องผิดใจกันเพราะความดื้อของแพนเนี่ยแพนก็จะนิ่มๆอะค่ะก็ฟังไปแต่ก็ ไม่ทำตามนะคะแต่เราก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราว ห่วงลูกสาวอะเหรอคะไม่ห่วงเลยพูดถึงไม่ห่วงนะถ้าเกิดว่าเจอสิ่งดีๆเนี่ยเราก็เปิดใจค่ะเราเป็นแฟร์ๆกันเป็นครอบครัวที่เปิดโอกาสให้ลูกๆทุกคนเสมอ แกนคนที่เข้ามา หาลูกเราเนี่ยเหรอคะหรือว่าวิธีหาลูกเขยเนี่ยนะ ก็เรารู้จักลูกเราดีและยิ่งแพนเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยแม่กลัวมากว่าแพนจะต้องไปทำความหนักอกหนักใจให้กับคนที่จะเข้ามาชอบเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะต้องมองแล้วว่าเขาสามารถไปด้วยกันได้ไหมอะนะมีอะไรที่ตรงกันไหมเนาะก็จะได้สนับสนุนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันแม่นี่นะคะแม่ก็อยากขอให้แพนเนี่ย เป็นพิธีกรที่โดดเด่นขึ้นมาเทียมหน้าเทียมตาพี่เอกกี้กับพี่โบให้ได้เลยนะลูกเพราะทั้งสองคนนั้นเป็น ระดับขั้นเทพเลยทีเดียวล้วงเอาวิชามาให้หมดเลยลูก
โอ้ยขอบคุณคุณแม่
คุณแม่น่ารักอ่ะขอบคุณแม่ครับแม่
มีอวยพรมาทาง
ขอบคุณค่ะแม่
ครับ
เราด้วย
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ยเป็นได้
สบายอยู่แล้วแม่
โอ้เวลาแม่ดูแบบพี่เอก
นี่อีก
ครับ
พี่โบแม่จะขำตลอด
นิดนึงรับงานคู่อ้นแล้วนะครับผมแพนอ่ะ
<laughs>
คือตอนนี้หลายๆคนเขาก็กลัวกันมากแล้วนะแพนถ้าเก่งกว่านี้หลายคนเขาไม่ไหวแล้วนะ
อะไรนะ โอ้ยไม่ได้เพชรต้องมาฝึกปรือวิชาจากพี่เอก
แล้วคุณแม่พี่เอกวันนั้นที่ไปซุปตาพาทัวร์คุณแม่ทำข้าวผัดทำอาหารอร่อยมากแล้วก็วันนั้นน่ะผมรีบออกมาก่อนคุณแม่ทำข้าวผัดเป็นข้าวผัดรถไฟใส่กล่องมาให้ผมทานอ่ะบนรถ
เออ
ก็คุณแม่ชอบทำอาหารไงถ้าดูในคลิปถูกป่ะ
น่ารักมาก
และในคลิปพวกนี้คือสิ่งที่แม่เคยบอกพันตลอดว่าลูกทำสิทำกับข้าวเนี่ยตื่นมาลองหยิบนู่นหยิบนี่มาทำสิผสมกันทำไม่ได้
ครับ <laughs> ทำได้ไหมเราทำได้ไหม
เราไม่ได้อะไรเรื่องการทำกับข้าวจากคุณแม่
สุดท้าย ทำไม่ได้แล้วสุดท้ายแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแม่มีช่องของแม่
ครับ
เออ
เดี๋ยวแม่ทำเอง
แม่มี channel แม่เอง
นี่ไงทุกวันนี้แม่ก็เลยทำเองไม่ง้อใครทั้งสิ้นถ่ายเองก็ได้
เจ๋งอ่ะ
ไปดูคุณแม่ที่ช่องไหนยังไงไอจีคุณแม่อะไร
เออช่องทางอ่ะ
IG คุณแม่mommy_ หน่อยค่ะ
เอ
อ๋
ก็จะมีทุกวัน
อ
อ
อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ทำเองสมัคร YouTube ให้แม่ด้วยเดี๋ยวแม่จะทำลง YouTube
จริงป่ะ แกมี channel ของตัวเองแล้วเหรอ
จะกำลังจะมีแล้ว
เจ๋ง
เออ
พี่โบ
มาก
เออเออดีดีดี
คือมันคือสิ่งที่แบบแกชอบแกคงพยายามจะบอกให้เราทำแต่ว่ามันก็คงไม่แนวเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ แกก็ปูทางไว้ก่อน
เออ
แกก็เลยทำเองใช่
ไง
นะครับ
นะฮะโอ้คุณแม่หน่อย
ค่ะ
อ่ะ
น่ารักมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เรื่อง คุณแม่ของน้องแพรไปแล้วมาที่คุณแม่โบบ้าง
ครับผม
ถามพี่โบ
ข้ามไปที่แม่พี่เอกกี้เลยดีก
<laughs>
ไม่
ว่าไหมครับ
อย่าพึ่ง โบอยากรู้ว่าโบได้อารมณ์ดีเนี้ยมาจากคุณแม่
ครับ มาจากแม่ครับแม่เป็นคนไม่คิดมาก
หรือเปล่า คุณแม่เป็นคนเมาใช่ไหม
หรอ
แม่เป็นคนแม่อย่าเรียกว่าเมาส์ดีกว่าแต่ว่าถ้าอยากจะรู้จักใครให้มากขึ้นให้ส่งแม่ไป
อ๋อจริงเหรอ
ถ้าแม่เนี่ยเข้าไปสมมติว่าไปยืนคุยกับร้านขายส้มตำร้านหนึ่ง
อ่ะร้านขายส้มตำร้านนึง
แม่จะรู้เลยว่าคนนี้เกิดที่ไหนมีครอบครัวกี่คนมีลูกกี่คน
เออ เออเหมือนแม่
เฮ้ย
ทำไมถึงมาขายส้มต
เลยอ่ะเหมือนแม่พันเลย
แม่จะเป็นพิธีกรได้
ำแม่ผมเป็นนักสืบ
เออ
แม่ผมไม่ได้พิธีกรแต่เป็นนักสืบแต่ว่าออกกล้องแกจะเขินมากแกไม่ค่อยกล้าแต่ว่าแกชอบนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
จะเหรอ
แกชอบออกกล้อง
บอกออกกล้องได้เงินนะ
แต่แกจะพูดไม่เก่งแต่แกก็ทวงตลอดนะเวลาแกมาออกอะ <laughs> แต่เขาเป็นคนอารมณ์ดีแม่ผมอะแกก็จะไม่ค่อยคิดมากแล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสอะผมก็เลยได้จากจุดเนี้ยของแม่
อืม
อ๋
อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างจะปล่อยวางง่าย
อ
อืม
ไม่ค่อยหยิบอะไรมาซีเรียสกับชีวิตเท่าไหร่
แล้วตอนเด็กๆพี่โบ๊ทแสบไหมแบบว่า
เธอ อุ้ย
เป็นคนดื้อเงียบเหมือนแพนเหมือนกัน
ดื้อไหมซนไหม
ซน
จริงเหรอ
คือไม่เกเรตลอดชีวิตไม่เคยโอ้โหรูปนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
<laughs> โอ้โห
เฮ้ย
นี่มัน
พี่บอ
เปียว
F4 นี่ <laughs>
เฮ้ย
มีช่วงนี้เหมือนกัน
F4
เอาถอยไปที่รูปแรกได้ไหมอ่ะ
มีช่วงนี้เหมือนกันนะโห
พอรูปนี่
โอ้โห
เธอเหมือนแม่หน้าเธอเหมือนแม่นะ
รู้เมื่อกี้เหมือนนี่เลยอ่ะ
สายไปแล้วเจ๊นี่จะกลับมาหาน้องอ่ะ
พี่โบ หน้าโบเหมือนแม่นะใช่ป่ะ
คือ คล้ายๆแม่ฮะแต่ว่าก็มีบาง
ลูกผู้ชายจะไปทางแม่นะเขาบอกลูกผู้ชายหน้าเหมือนแม่จะดี
จะดีใช่ไหม จริงๆก็มีความ
จะดีใช่ไหมแต่
ลูกผู้หญิง
คล้ายพ่อด้วยนะ
ถ้าผู้หญิงเหมือนจะอาภัพใช่ไหม
ไม่รู้
ผู้หญิงคนเหมือนพ่อผู้ชายคนเหมือน
ไม่กล้าพูดเลย
<laughs> เลยพูดเองเลยบอกว่า
แม่ฮะ ไม่หรอกไม่หรอกแต่ว่าจริงๆเมื่อกี้ถามอะไรนะ
ลูกผู้ชายนะเหมือนแม่จะดี
เหมือนคุณแม่แล้วก็จริงๆเหมือนแพงคือเป็นคนดื้อเงียบเหมือนกัน
อืม
ไม่ค่อยมีเรื่องไม่ค่อยทะเลาะอะไรกับแม่แต่ว่าก็จะไม่ค่อยทำตามที่เขาสั่งอ่ะ
แม่บอกว่าเธอแสบมากวีรกรรมเธอเยอะ จริงไหม
วีรกรรมส่วนใหญ่เล่าตรงนี้ไม่ได้จริงๆอะ <laughs> แต่ว่า
อะไรอ่ะพี่โบดูเป็นคนเรียบร้อยนะจริงๆแล้วอ่ะ
คือเรียบร้อยผมอ่ะไม่ได้เป็นหัวโจกแต่ว่าเป็นคนติดเพื่อนเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนไปไหนก็จะเฮไปด้วย
อ๋อ อ๋อเหมือนกันเลย
เพื่อนไปไหนอ่ะโดดเรียนไปก็เฮไปกับเขาคือทุกแมตช์ที่เพื่อนไปทำอะไรกันจะต้องมีผมอยู่ในนั้น
อยู่ด้วย
โบ
โอ้ย
แต่ ผมจะไม่ได้ออกเสียงออกหน้าออกอะไรนะแล้วไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะ
ยืนอยู่ตามมุมตึก
ไม่แล้วแม่
เหมือนเป็นลูกกระจอกอ่ะเพื่อนไปไหนไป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 อย่างเงี้ย
<laughs> แล้วแม่จัดการยังไงสมมติเวลามีเรื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่โบ
ไม่แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็จะคิดได้เองว่า
ฝ่ายปกครองมาฝ่ายปกครองมาเรียกแม่ไปมา
ก็เรียกบ่อยเหมือนกัน
<laughs> แล้วแม่ทำงานแม่กำลับเราไง
แม่ก็บางทีจะเลิกไปแล้วให้พ่อไปแทนนะฮะแต่ไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นคือไปส่วน
อ๋อ
นี่พ่อเป็นแทน
ใหญ่มันจะเป็นเรื่องแบบ
แม่รับไม่ไหว
ต้องอ่ะเราไม่ได้ไปทำอะไรแต่บางทีแบบ
อืม
ไม่เข้าห้องเรียนบ้างไม่อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าก็เป็นช่วงวัยรุ่นน่ะแต่ว่าก็ขอบคุณแม่ที่เข้าใจนะฮะ
อืม
เรามีพี่น้องอีกคนนะ
มีพี่สาวอีกหนึ่งคนครับแก่กว่า4
ถือว่า
ปี
คุณนี่คือดื้อที่สุดในบ้านเขามีอยู่
อ๋อ
ก็พี่
สองคน
ลูกคนเล็กเนาะลูกคนเล็กอ่ะ
สาวอ่ะ ลูกคนเล็กด้วยแต่จริงๆก็ไม่ได้ดื้อมากหรอกผมว่านะ
แล้วคิดว่ามีอะไรที่เหมือนแม่อีกบ้างไหมพี่โบ
ที่เหมือนแม่เหรอครับผม น่าจะเป็นคนขี้งกนิดๆเหมือนกันมั้ง
ฮะ
เป็นคนแบบ
เหรอ
อันนี้ confirm ค่ะนี่
อ้าวเหรอคะ
กี่ปีมาแล้วที่รู้จักกัน
ครับ10 กว่าปีแล้วนะ
10 กว่าปีไปเที่ยวยุโรป
ค่ะ
ครับ
ซื้อช็อกโกแลตมาอันหนึ่ง
อันนี้คือ
<laughs> มาฝากดิฉัน
ซื้อมาฝาก
ซื้อฝากดิฉัน
ก็ไม่รู้ซื้ออะไรเขามีทุกอย่างอยู่
โอ
ซื้อมาฝากดิฉัน้
ในตัวอยู่แล้ว
ยอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้วจริงด้วย
นี่วิทยา
มีวิทยาแม่ด้วยเหรอเอ้
เห็นไหมผมบอกแล้ว
ไปสัมภาษณ์คุณแม่โบหน่อย
ย
ผมว่าแล้วว่าแม่ต้องมา
คุณแม่สวยอ่ะ
คุณแม่มาเลยค่ะ
เด็กๆเหรอ
เธอสัมภาษณ์แม่ฉัน
จริงๆโบก็เป็นคนเรียบร้อยนะคะคือวีรกรรมก็ไม่ค่อยเยอะแต่มีอันหนึ่งเขาตอนไปเรียน จะมีคนขับรถของคุณพ่อไปตลอดวันนั้นก็คือหัดขับรถไม่นานน่ะแล้วก็บอกให้คนขับรถลงแล้วตัวเองก็ไปขับเร็วมากเลยแล้วก็จังหวะคงเบรกไม่ทันหรือไงไปชนต้นไม้รถก็เสียหายนะคะมาบอกคุณพ่อว่าอันนี้อุบัติเหตุเพราะว่าคนขับรถ เป็นคนขับไม่ใช่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มารู้ความจริงทีหลัง <laughs> แม่เหรอเรียบร้อย <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าออกนอกลู่นอกทาง สำหรับ วันแม่นี้ที่แม่จะ อยากอวยพรให้โบก็คือให้โบประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานให้มีความก้าวหน้า แล้วก็อยากให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นที่รักเมตตาของทุกคนที่พบเห็นให้เป็นเด็กที่มีความมีน้ำใจมี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดอะไรขอให้สมความปรารถนาในหน้าที่การงานที่เขาต้องการ ค่ะ
สาธุ
โอ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
้ยคิดถึงคุณแม่
รับพรจากแม่ไปด้วยแม่น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่จริงตอนนี้คุยกับแม่ได้เลยเพราะเชื่อว่าแม่ดูอยู่แน่นอนแม่
แม่ดูอยู่แพน
เหรอคะคุณแม่
ดูอยู่แพนพูดอะไรกับแม่หน่อยสิ
น่ารักจังเลยค่ะ
คุณแม่ทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าคะ
ต้องเป็นแน่นอนโอ้แต่ว่า
เป็นได้อยู่
พี่โบเหมือนคุณแม่จริงๆนะคุณแม่ดูเป็นคนแบบอารมณ์ดีแล้วพูดเก่งอ่ะ
นะ
จริง
แม่
คุณแม่น่า
เออ
ใจเย็น
มีลูกชายสักคนหนึ่งเนอะ
อ้าวแล้วคนนี้ล่ะ
เรื่องของแก
เอ้าอะไรวะ
เผื่อคนเล็กจะเป็นคนที่ดีกว่านี้
อ่ะข้ามแม่ผมไปดีกว่าเรามาที่ฝั่งบ้านพี่เอกกี้
แม่พี่เอกเลยไหม
โอ้ย
ใช่
คุณแม่ของคุณแม่อีกทีนึง
คุณแม่ของคุณแม่
คุณแม่ของคุณแม่อีกทีนึงไม่คือตั้งแต่เจอตอนแรกอะเห็นพี่เอกเป็นคนแบบ ที่พี่เอกเคยบอกเป็นแบบ perfectionist เนอะคือแบบทำทุกอย่างจะเป็นแบบ
ใช่ เขาเป๊ะทุกอย่าง
เป๊ะมากๆอะไรเงี้ยคุณแม่เป็นแบบนี้ไหมพี่เอก
คุณแม่เป็นคนสะอาดมาก
ครับ
แต่เราสะอาดกว่ามาก
เสียว่าก็ได้แม่
ตอนนี้
คือ
มาเยอะเหมือน
ยังไม่ได้เข้า
อยู่
กัน
บ้านพี่เอกเลยค่ะ
สมมติอยู่คอนโดอยู่บ้านเนี่ยเราอาจจะเป็นคนใส่ slipper แต่แม่จะไม่ได้ใส่
ครับ ฮะ
แต่แม่จะสะอาดมากอยู่แล้วอะ
อ๋อ เออ
คือแม่จะเห็นอะไรที่แบบกองอยู่ไม่ว่าจะกองอะไรแม่ก็จะเก็บให้เรียบร้อยจัดหมด
ต้องจัดหมด
คือเป็นคนเห็นอะไรสกปรกไม่ได้เหมือนกันอะ
จานวางไว้ก็ไม่ได้เลยต้องล้าง
อ๋อ ตายแล้วถ้าพี่เอกมาเห็นบ้านแพนคงเครียดแย่เลยอะ
ครับ <laughs> เห็นบ้านเราสองคนนี่เละแน่ๆนั่นแสดงว่าสิ่งที่ได้
ไม่ได้นี่คืออยู่บ้านก็ต้องล้างล้างล้างให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย
เออ
จากแม่เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่เอก
ความสะอาดความมีระเบียบวินัยความ
ระเบียบ
ครับ
อดทนในการทำงานแล้วก็ คือบ้านเราไม่ได้เป็นคนที่แบบร่ำรวยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกคนก็ต้องทำงานหาเงิน
ครับ คุณแม่ก็สู้มา
ใช่
ใช่คุณแม่ก็สู้
เหมือนกัน
แสดงว่าคุณแม่
มา
เหมือนกัน
ก็ทำงานหนักเหมือนกัน
ถูกต้องและแม่เนี่ยมักจะเรียนรู้อะไรด้วยตัวเองสมมติว่าแม่อยากเป็นช่างผมเนี่ยแม่ไม่ได้ไปเรียนนะแม่ก็ปีนแอบดู
ครับ
ครูพักรักจำอะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> แอบดูแบบว่าเฮ้ยเขา
จริงป่ะ
เขาทำยังไงอะ
แล้วแค่อย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ เป็นสาวบ้านไร่ทำไงแล้วแม่ก็มาเรียนตัดตัดตัด
โอ้โห คุณแม่เก่งมากอ่ะ
จนเป็นช่างที่เก่งใช่
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยดูไม่น่าจะดุเลยเขาดุไหมอ่ะพี่เอก
อ๋อ
ดุไหม
ครับ
ดุเป็นบางครั้ง
ดุด้วยเรื่องอะไรส่วนมากพี่เอก
เออ
ดุด้วยเรื่องบางทีเราก็เหลวไหลอุ้ยตายแล้วหัวฉันฟูมาก
ว้า <laughs> ไม่คุณ
ดุด้วยเรื่องบางที
ด้านหลังนี่ปลานะฮะคุณผู้
พี่เอก
ใช่
ชม
คือตอนม.2 ม.3เราก็เหลวไหลไงเราก็มีการแบบหนี
ครับ
อ๋อ
โรงเรียนหนีไปนั่งเรือ
แล้วก็มีหัวโจกเหมือนกันแล้วก็ติดหัวโจกเหมือนกันในช่วงนั้นอ่ะ
ติดหัวโจก
ไม่ได้เป็นหัวโจกนะแต่ติดหัวว้าย
ไม่ได้เป็นหัวโจกนะ
ไม่ได้ไปมีเรื่องกับเขานะ
ติดหัวโจก ก็คือหนีโรงเรียนบ้างมีการแบบโดนฝ่ายปกครองเรียกบ้างอะไร
เนอะมันต้อง
เอ
อย่างเงี้ยมันก็มีแบบไป
มีอ่ะ
อ
นั่งเรือหางยาวแบบแถวแม่น้ำเจ้าพระยาเล่น
อะไรอย่างงี้
เอางี้
อะไร
ในเมื่อคุณแม่มาแล้วสองคน
นี่ไง ทำไมเก่งอ่ะ
เดี๋ยวฟังจากเสียงคุณแม่ดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับคุณแม่ครับ
ตายแล้วแม่
ค่ะ เพราะเรามีลูกเยอะไง มันก็ต้องสู้ <laughs> อ๋อหม่าม้าตอนนั้นทำผมอยู่ ก็จะมีพี่เลี้ยงทุกคน จะมีพี่เลี้ยงแล้วก็มีแม่บ้าน แล้วแม่ก็มีแต่ทำงานน่ะ ก็ทำงานอย่างเดียวเลี้ยงลูก สู้ๆเอาเงินมาเลี้ยงลูก <laughs> เหนื่อยแต่ก็ยังสู้อ่ะ คือ เพื่อลูกไง ก็ลูกก็น่ารักนะ ใช้ได้ อย่างเอกเนี่ยไม่ดื้อเลย เด็กดีไม่เกเรไม่อะไรเลยอ่ะ แต่เอกเขาเป็นคนดีเขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะ ทุกวันนี้เนี่ยให้เยอะ เพราะเวลาเขากลับบ้านมาอย่างเงี้ยบางทีก็ถามเขาเหนื่อยไหม เขาไม่เคยว่าเขาเหนื่อยนะ เขาพูดแต่ว่าไม่อ่ะ ก็บอกอย่าหนักนักนะงานอ่ะ ร่างกายคนเราก็ไม่ไหวนะ ถ้าหนักเกินอ่ะก็เอาพอสมควร วันนี้วันแม่นะ แม่ก็อวยพรให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอให้งานเยอะๆรวยๆ
แม่สวัสดีคร
โอ๊
โอ้ยสวัสดี
ยั
บ
ค่ะ
คุณแม่
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะคุณแม่รับพรไปด้วย
แล้วพอกันหมดเลย 3
น่า
กับ
คน
รักมาก
ทั้งสามแม่ไปเลย
วันนี้แม่เราทั้ง3คนต้องอยู่หน้าจอนะเพื่อดูตัว
ครับ แต่แม่เราสอง
ใช่
เองด้วย
ต้องดูอยู่
คนไม่ได้บอกเลยว่าให้เผาๆงานบ้างนะมีแค่เขาคนเดียวเลยนะ
เออ มีแค่พี่เอกบอกแต่แม่ภูมิใจไงเพราะว่าพี่เอกแบบทำงานหนักดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับ แต่อันนี้เรื่องจริงนะผมเห็นมา10 กว่าปีแล้วพี่เอกเป็นคนอย่างนี้ในเรื่องของการดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
ขยันยังไงก็ยังขยันแบบนั้นทุกวัน
ครับ
แหมพ่อ
นะคะ
จริงครับ
แม่เลี้ยงเราตั้งกี่ลูกทั้ง5คนเขาทำใช่
จริง 5 คนเลยเหรอคะเอานึกว่า
เก่งมาก
คุณพ่อ 5
สองคน
พี่เอกคนที่
คนคนที่2เลี้ยงเรามานี่ยืนทำผมบางทีแต่ก่อนตอนแม่ลุ่งๆนะ
โหเก่งมาก ครับ
ตี 3ยังมีแขกมานั่งรอนะ
ไม่
สมัยก่อนนะ
นี่คือ
แล้วปริญญาเหรอหรือไง
ตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จหรือว่าเริ่มวันใหม่แล้ว
ใช่ตั้งแต่เช้าจนถึงตี 3ตี 4แขกต่อคิวรอ
ขยันมาก
โอ้โห
นางฮอต นางตัดฮอต
นี่ไง
นี่ขนาดว่าเรียนรู้เองนะไม่ได้ไปเรียนที่ไหนด้วย
นี่คือเรียนรู้
ใช
นะ
เอง
่
นี่ไง
สุดยอดมาก
ถูกต้อง
อยู่
เรามาดูประเด็นในเรื่องของความรักระหว่างคุณแม่คุณลูกใน Facebook เราก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะเรามีการไปโพสต์ไว้ใน True4U Entertainment ด้วย
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับน้องแพน
มีจากคุณสมพรเลิศวรศิลป์นะคะแสดงความเห็นว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่คือบอกว่าได้มาเต็มๆเพราะว่าแม่เนี่ยไม่มีความเป็นผู้หญิงเลย
ครับ
แกร่งกล้าแล้วก็อดทนมากไม่เคยบ่นนะคะลูกก็เลยได้ความแกร่งแบบอึดมาเต็มๆ
เจ๋งมาก ครับนะครับ
เป็น
ใช่
หรือว่าความคิดเห็นที่2นะครับก็จากคุณเอ็มนะแสดงว่า
ความที่
อ่า
เห็นว่าแม่เป็นคนขี้เหนียวค่ะ <laughs> ได้มาเต็มๆเลยแต่ใจดีนะคะ
อุ๊ย
ครับ
ขี้สงสารคนจะให้ของใครเนี่ยต้องไตร่ตรองแล้วก็สอบถามเหตุผลและมีข้อตกลงกันก่อนถึงจะให้ได้เหนียวมากค่ะได้มาเต็มๆเลยค่ะพี่
เป็นคนรอบคอบเป็นคนรอบคอบ
เพราะฉะนั้นสรุปประเด็นนี้นะฮะดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่อันนี้เห็นด้วยนะ
ครับ
จริง
เห็นด้วยเลย
คือแพนว่าเราเป็นลูกๆเราก็จะซึมซับจาก
ได้อิทธิพลมาเองเนาะ
คุณแม่โอ้โหเต็มๆแพนว่าทั้งวิธีคิดการดำเนินชีวิตหรือว่าการเรียกว่าแก้ปัญหา
ครับ
ใช่
ในเรื่องราวต่างๆเนาะพี่เอกเราจะซึมมาแทบจะหมดเลย
เพราะคุณแม่นี่จะมีความละเอียดมากกว่าฝ่ายชายไง
ใช่
จริงครับ
ฝ่ายชายเขาก็ทำงานทำงานทำงานแต่
แล้วก็อยู่ใกล้กับลูก
ครับ ใกล้ชิดมากสุด
มากกว่าใช่ค่ะ
มากกว่า
ครับผมก็ขออวยพรให้กับคุณแม่ทุกคนพรุ่งนี้วันแม่แห่งชาติแล้วนะ
ใช่ ใช
ใช่ค่
่
มีความสุขมากๆแล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้แล้วก็อย่าทิ้งคุณพ่ออยู่บ้านคนเดียวนะ
ะ
ก็ต้อง
ฝากคุณพ่อไปด้วย
ช่วยด้วยนะ
ต้องควงกับคุณพ่อไปด้วยสิ
บอกว่าวันนี้วันแม่พ่อไม่ต้องมาได้ป่ะครับ
แล้วพ่อก็นั่งมองหน้าต่างแล้วก็อ้าวไปกินข้าวกันเหรอ
งั้น พี่บ๊อบจะต้องอยู่บ้าน
พี่บ๊อบอยู่บ้าน เพราะว่าลูกๆไปกับคุณแม่หมด
จริง
เดี๋ยวจะไปกราบเท้าแม่ของลูกๆด้วยคน
โอ้
โอ้
เห็นปกติ 365วันพี่บ๊อบก็กลับ364วันอยู่แล้วนี่ครับ
เอาสิ โอ้โห
อ๋อ
อย่าความจริงมาพูดเล่นอย่างนี้สิ
แต่กวางก็เหมือนแม่นะ
ล้อเล่นพี่บ๊อบ
กวางก็สวยเหมือนแม่
ใช่เราเคยเจอแม่กวางแล้ว
ใช่
นี่เขาดูอยู่เขาดีใจกินข้าวไม่ลงเลยนะเนี่ย
จริงๆคุณแม่สวยคุณแม่สวย
และฮาเหมือนแม่ด้วยนะ
แม่ฮากว่า
เล่นมุกแบบไม่ค่อยรู้ตัวอย่างเงี้ยฮาเหมือนแม่ตลอด
อุ้ย อันนี้แม่ไม่
แต่แม่กวาง
เลย
รู้ตัว
คล้ายๆแม่โบคือแบบเจอใครก็คือสนิทเร็วมาก
ใช่คุยเก่งไง
เมื่อวานนี้ตกใจมากเลยนะอยู่ๆก็มีฝรั่งมากดออดหน้าบ้าน
ทำไมอ่ะ
มา
บอกว่าจะพาน้องหมาที่บ้านไปเดินเล่น
อุ้ย
ฮะ
งงว่าเขาเป็นใครแม่ไปสนิทกับแม่
อ๋อสนิทกับแม่
แม่ไปทำความรู้จักแล้วอยู่ๆก็
แม่เท่มาก
อ๋อ
บอกว่าวันหลังมาที่บ้านมาเอาน้องหมาไปเดินเล่นได้
อ๋อตายละ
งงมาก
เรายังไม่รู้จักเขาเลยใช่ไหม แล้วโมนายเป็นไง
คุณแม่
นี่
คุณแม่
friendly
งงมาก
คุณแม่ผมชอบดูดวงฮะผมก็เลยชอบดูดวงตามคุณแม่
อะฮะ
อ๋
เหรอ
เอาเหรอ
แล้วคุณแม่
อ
ดูลายมืออย่างเงี้ยเหรอโมนาย
ก็ชอบ ดูลายมือดูเลขฐาน7ดูดวงดาวดูโง่เฮงดูยิปซีดูหมด
ดูไพ่ยิปซี
ใส่ลึกเหมือนกันนะ
ทุกอย่างที่จะดูได้
นี่แสดงว่าไม่ใช่แค่ดูนางให้ดูหางดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่นี่ดูผู้ชายก็ดู
ดูนางให้ดูแม่ ผู้ชายได้
ใช่
แม่ได้
หมด
ดูที่แม่ได้หมดเหมือนกันฮะ
ด้วยนะ
หมดเลย
เพราะแม่จะสนิทกับลูกไงทั้งชายและ
ครับ
ใช่ใช่
หญิง
ค่ะ